สวัสดีค่ะ บัวระวงเดอกรูนะคะ เป็นผู้ก่อตั้ง U-Farm ค่ะ U-Farm นะคะ คือการที่เราแบ่งพื้นที่ในฟาร์มของเราออกให้ลูกค้าได้เช่าในขนาดพื้นที่ สามคูณสี่ เมตร ราคา สามพันเก้าร้อย บาทต่อ สาม เดือนค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกปลูกผักได้ สาม ชนิดแตกต่างกัน เราจะมีรายการผักให้เลือกนะคะ และหลังจากที่ลูกค้าเลือกได้แล้ว ชำระเงิน สามพันเก้าร้อย บาท เราก็จะดำเนินการปลูกผักให้ ผักชนิดไหนที่เรายังไม่มีต้นกล้า จะต้องรอระยะเวลาประมาณ ยี่สิบห้า วัน แล้วหลังจากนั้นถึงจะลงผักลงแปลงได้ เมื่อครบระยะเวลาที่พืชผักสามารถเก็บเกี่ยวได้ เราก็จะแจ้งลูกค้าให้ทราบ แล้วก็เก็บเกี่ยวผักส่งตรงไปถึงลูกค้าที่บ้านเลยค่ะ ด้วยความที่ยังไม่เคยมีความรู้ในด้านการเกษตรเลยนะคะ ก็เลยไปเรียนรู้การทำฟาร์มออร์แกนิกที่ปากช่องค่ะ แล้วก็แต่ณเวลานั้นที่เราไปเรียนรู้เนี่ยมันก็เป็นความรู้เพียงผิวเผิน และก็ยังไม่สามารถนำมาใช้กับพื้นที่ของเราได้ทุกอย่างที่เขาสอนมา เราจึงต้องพัฒนาตัวเองหาความรู้เพิ่มเติมทั้งการอ่านหนังสือ การหาข้อมูลใน Google แล้วก็นำมาปฏิบัติจริง แล้วก็ทดลองจนกระทั่งเราเจอสูตรที่ลงตัวที่จะใช้ในฟาร์มของเราได้ ปัจจุบันนะคะ U-Farm ได้เปิดมาประมาณ สี่ เดือนแล้ว มีกลุ่มลูกค้าที่สนใจเช่าแปลงผักของเราเนี่ยประมาณ หกสิบ กว่าแปลง และก็แต่ละคนนะคะก็เป็นผู้ที่มีความใส่ใจในเรื่องสุขภาพ แล้วก็เป็นคนที่มี High Profile อะค่ะ เป็นอย่างเช่นเป็นหมอ เป็นนักธุรกิจ เป็นเจ้าของโรงงาน หรือว่าเป็นคุณแม่ที่มีลูกเล็ก แล้วสนใจอยากทานผักออร์แกนิก หรือมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูก ก็มั่นใจได้ว่าผักของเราเป็นผักออร์แกนิกจริงๆ เพราะว่าลูกค้าสามารถติดตามได้ตั้งแต่ยังเป็นเมล็ดพันธุ์ จนกระทั่งเป็นต้นอ่อน และก็จนกระทั่งเก็บเกี่ยวลูกค้าสามารถติดตามได้ทุกขั้นตอน เพราะว่าเรามีการรายงานทุกอาทิตย์ค่ะ ถึงการเจริญเติบโตของต้นพืช และก็เราก็ยังบอกลูกค้าอีกด้วยว่าเราใช้เรามีตารางการใช้สารจุลินทรีย์ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยปลา พร้อมอมอบให้ลูกค้าเพื่อที่ลูกค้าจะได้ทราบว่าผักที่เขาทานไปเนี่ย ก่อนที่จะมาเป็นผักที่เขาทานไปเนี่ย มันผ่านกระบวนการอะไรมาบ้างอะค่ะ ซึ่งพอลูกค้าได้เห็นแล้วว่าเรา ดูแลผักยังไงก็เกิดความมั่นใจในการที่จะซื้อแปลงต่อไปและบอกต่อลูกค้ายังยังลูกค้าอื่นๆ เพื่อที่ให้มาชมแปลงผักเรา ปัจจุบันนะคะ ทุกอาทิตย์เราจะมีลูกค้าที่เข้ามาชมแปลงผักของเรา ว่าเราปฏิบัติเอ่อว่าเราดูแลผักยังไง แล้วก็ผักมีสุขภาพผักดีหรือว่าไม่ดียังไงจนกระทั่งลูกค้าตัดสินใจซื้อผักกลับบ้าน แล้วก็ยังจองแปลงผักของเราอีกด้วยค่ะ ช่องทางในการที่เราสามารถเข้าถึงลูกค้าได้เดิมทีเลยนะคะ เป็นในส่วนของ Facebook อย่างแรกจุดเริ่มต้น และต่อมาเรามีการเปิดเวิร์กช็อปให้ลูกค้าหรือผู้ที่มีความสนใจในการทำฟาร์มเนี่ยเข้ามาทำเวิร์กช็อปกับเรา พอลูกค้าที่เข้ามาทำเวิร์กช็อปกับเราเห็นว่าเราอะปลูกผักแล้วมันสามารถเกิดขึ้นได้จริง แล้วก็มีผลผลิตที่ดีจริงๆ ลูกค้าก็เกิดความมั่นใจว่าสิ่งที่ได้รับไปจากเรานั้นนะคะเป็นของดีจริง ก็นอกจากนั้นก็ยังมีอีกช่องทางก็คือการที่ลูกค้าบอกต่อกันไปเรื่อยๆอะค่ะว่าจะรับประทานผักของเราและผักสดจริงยังไงบ้างเนี่ยค่ะที่ลูกค้าสนใจปลูกนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นเคล เป็นแครอท เป็นคะน้าฮ่องกง เป็นข้าวโพดฮอกไกโด เป็นบีทรูท แรดิช เรามีผักประมาณ สามสิบ ชนิดอะค่ะ ที่ตอนนี้ที่ที่สามารถปลูกได้จริงในพื้นที่ของเราค่ะ ค่ะ ด้วยความว่าตอนนี้นะคะ ลูกค้าของเราเนี่ยมีมากขึ้นจนทำให้เราอะอาจจะบกพร่องเรื่องการจัดการบริหาร เพราะฉะนั้นเราจึงต้องนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการจัดการบริหาร U-Farm นะคะ โดยเรากำลังพัฒนาแอปพลิเคชันที่ลูกค้าสามารถล็อกอินได้โดยอัตโนมัติ เลือกผักชำระเงิน แล้วก็เข้าไปดูแปลงผักของตัวเองได้เลย การ report จะเป็น weekly report ผักผ่านเข้าไปในแอปพลิเคชัน ลูกค้าจะสามารถติดตามได้การเคลื่อนไหวภายในฟาร์มได้ตลอดเวลา เฉพาะแปลงผักของลูกค้านะคะ แล้วก็เมื่อผักเริ่มเก็บเกี่ยวก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านเข้าแอปพลิเคชันว่าตอนนี้ผักของคุณพร้อมแล้วนะ ที่จะเก็บเกี่ยว คุณพร้อมจะมาเก็บเกี่ยวเอง หรือว่าจะให้เราส่งให้ลูกค้าก็สามารถเลือกได้ นอกจากนี้นะคะ นอก นอกจากนี้ลูกค้าที่เห็นว่าไม่สามารถบริโภคผักในแปลงของตัวเองได้หมด ลูกค้าก็สามารถขายหรือสามารถแลกเปลี่ยนผักของตัวเองกับผักของลูกค้า U-Farm ในแปลงอื่นได้อีกด้วย ส่วนเรื่องของแฟรนไชส์นะคะ มันก็เป็นอีกช่องทางธุรกิจอีกอันนึง ซึ่งตอนแรกเราก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะเกิดธุรกิจตัวนี้ได้ แต่เนื่องจากว่ามีหลายๆท่านนะคะที่เป็นเจ้าของที่ดินแล้วก็ มีความสนใจในการที่จะพัฒนาที่ดินของตัวเอง หรือท่านที่สนใจปลูกผักออร์แกนิก แต่ว่าไม่มีความรู้ในเรื่องของการทำฟาร์ม ก็ติดต่อมาทาง U-Farm Facebook Page นะคะ เพื่อสอบถามว่าเรามีบริการเกี่ยวกับการอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า เขาอยากจะทำโมเดลโมเดลเดียวกันกับ U-Farm เราก็มานั่งคุยกันกับในทีม แล้วก็เกิดไอเดียที่ว่าต่อไปนะคะ เราอ่ะจะทำเป็นลักษณะของแฟรนไชส์ แฟรนไชส์ก็คือการการ copy โมเดลของ U-Farm เพชรบุรีอะค่ะ ไปยัง U-Farm เครือข่าย ก็คือ U-Farm ลูก โดยการใช้วิธีการดูแลผักชนิดเดียวกันใช้ ชีวะ ชีสารกำสารกำจัดแมลงที่เป็นชีวภาพอย่างเดียวกัน ทุกอย่างดินหรือว่าปุ๋ยเราก็จะทำจาก U-Farm เพชรบุรีแล้วก็ส่งต่อให้ U-Farm ลูก และนอกจากนี้เรายังมี On-site Service ก็คือการที่ U-Farm แม่ค่ะ เข้าไปตรวจทุกฟาร์มทุกๆเดือนว่าได้ปฏิบัติตามมาตรฐานของ U-Farm เพชรบุรี U-Farm แม่หรือเปล่าค่ะ โดยโปรแกรมแฟรนไชส์เนี้ยนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ในระหว่างการประชุมกันภายในทีมอะค่ะ ว่าจะออกมาในรูปแบบไหน โดยที่จะสามารถเริ่มได้ภายในปีนี้อะค่ะ